ก็โอเค สวัสดีทุกท่านนะผมอยู่ช่อง SesunaTV นั่นเองนะครับผม แล้วก็จะมาแจกสคริปต์นะครับผมเป็นค่ายของ W W ซัวมั้งไม่รู้อ่าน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 ไม่แน่ใจ โอเค ก่อนที่เราจะไปเอ่อ run สคริปต์กันนะครับ ก็วันนี้ผมก็มีร้านอะไรดีๆมาแนะนำนะครับ Indyfiveshop ร้านขายไก่ตันแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits Anime Adventure Anime Vanguard และ Fish ราคาไก่ตันเริ่มต้นเพียงแค่ สิบ บาท สุ่มไก่ตันราคาเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่ง บาท ไอ้เหี้ยโคตรคุ้มเลย หากใครสนใจคลิกใต้ description ได้เลยครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย มา ก็เปิดตัวรันขึ้นมาเขาเป็นสคริปต์ตัวนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์แปลในเว็บนะฮะ โอเค รันขึ้นมาเลย รอสักพักหนึ่ง โอเคนี่ครับผม มันชื่ออะไร W O S U เนี่ย ผมขำหน้าตัวเองว่ะ เออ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 ตามมาทำไมเนี่ย ก็นี่ครับก็มี auto farm มี auto farm ตัวนี้แล้วก็ auto คาตาคุริก็ตีคาตาคุริครับ รับ quest คิวออร่าแล้วก็อะไรพวกนี้ครับผม set เอ่อ setting for auto farm นะฮะ ก็ให้เรามา setting ก่อนแล้วค่อยไป auto farm นะครับ โอเค เนี่ยผมก็อะไรเออเออนั่นแหละ ทุกคนก็มีเยอะเลย โอ้โห แม่งเยอะชิบหายเลย เนี่ยผมก็ โอ้โห แม่ง auto ลงดัน auto คิว ไอ พี อินดาแต่ผมเวลยังไม่ถึงไงเนี่ยผม โอ้โห เนี่ยผมก็โลกสามถือว่าใช้ได้ดีเลยครับผมเอ่อมันเป็นสคริปต์ของโลกสามนะแต่ผม อันนี้ผมอยู่โลกสองก็เลยใช้ไม่ได้นะฮะ เนี่ยผมก็ทุกคนดูดิ back กันเนี่ย โอ้โห ทุกคนดูสิ ว้าว ตัว status นะครับ เนี่ย full moon เช็คอะไรหมดเลยนะฮะ player คืออะไรวะ local player นะฮะ nice จัดอะ speed hack ต้องไปอยู่โลกสามผมใช้ได้อะโอเค ต้องอยู่โลกสามก่อนแล้วกัน แต่ว่าตอนนี้ผมเริ่มถึงเดี๋ยวขอฟาร์มก่อนแล้วกัน แล้วก็ teleport นะครับ travel ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม นะฮะ ก็ถ้าสำหรับผมนะก็ดีนะฮะสำหรับผมเลย ถือว่าดีดีใช้ได้ใช้ได้ โอเคครับ ก็สำหรับใครสนใจนะฮะก็ลิงก์อยู่ใต้คลิป เอ้ย เออ ถูกแล้ว ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม ลิงก์ไปเอาสคริปต์ตัวนี้นะฮะ ชื่อว่า W S W A Z U A Z U A โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย